สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็อยากจะทักทายกันนิดหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ผมหวังว่า พี่น้องนะครับจะมีความสุข และก็มีความสดชื่น ดำเนินชีวิตนะครับ อย่างเป็นผู้ที่ มีชัย เมื่อเราเดินอยู่ในทางของพระเจ้านะครับ มาดแม้นว่าจะมีความยากลำบาก มีปัญหารอบตัว มีปัญหาข้างๆมีปัญหาข้างหลัง มีปัญหาข้างหน้า ไม่ว่าจะมีปัญหาล้อมรอบเราอย่างไร นะครับ ถ้าเราเดินอยู่ในทางของพระเจ้า ไม่เดินออกจากทางของพระองค์แล้วแล้วก็ เราก็จะมีชัยชนะ เหนืออุปสรรคทั้งหลาย ไม่มีอะไรในโลกนะครับสามารถที่จะกั้นคนที่มีความตั้งใจจะทำดี ไม่มีอำนาจใดในโลกนะครับ ที่สามารถที่จะยับยั้ง คนที่มีความตั้งใจจะเดินอยู่ในทางของความเที่ยงธรรม ในความสุจริต ในทางของความบริสุทธิ์ เพราะว่าพระเจ้า ย่อมสถิตอยู่เหนือคนเหล่านั้น พระองค์จะอยู่ข้างคนนั้น พระองค์จะอยู่ในคนนั้นพระองค์จะอยู่เหนือคนนั้นและพระองค์จะนำหน้าคนนั้นและพระองค์ก็จะมาระวังหลังให้แก่คนนั้นด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนั้นอยากจะให้กำลังใจนะครับในในวันนี้ไม่ว่า ท่านจะอยู่ในสถานะใด พระเจ้ารักคุณนะครับ แล้วก็พระเจ้าจะทรงโปรดช่วยถ้ามีอะไรอยากจะให้พวกเรานะครับ มีส่วนร่วม ในการที่จะ ให้ความรู้ความเข้าใจและอธิษฐานเผื่อ ก็สามารถติดต่อมายังรายการ ของเราได้นะครับเรารู้ว่า พระเจ้าช่วยได้ถึงแม้ว่าตัวของเราซึ่งเป็นผู้รับใช้เราเป็นมนุษย์นะฮะเราไม่ใช่เป็นพระเจ้าดังนั้นเรามีความจำกัด ผมก็พูดกับสมาชิกในฐานะที่ผมเป็นสีบานบอกว่านี่ผมเป็นสีบานนะ ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นพระเจ้า ผมไม่ใช่เป็นคนองค์เป็นองค์สัพพัญญูญาณที่จะรู้ปัญหาทุกอย่าง และมีปัญญาในทุกเรื่องนะครับ ผมไม่ใช่องค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทุกประการนะครับ ที่จะสามารถช่วยทุกคนในทุกปัญหาได้ และผมไม่สามารถอยู่ทุกคนทุกแห่งที่จะไปรู้ปัญหาของทุกคนในทุกแห่งได้ แต่ว่า ผมรู้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่ผมทำไม่ได้ พระเจ้า ทำได้ แล้วก็พระเจ้าไม่เคยมาสายและก็พระองค์ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะครับแต่นั้นก็ขอให้เดินในทางของพระเจ้า อย่างซื่อตรง เที่ยงธรรม ไว้วางใจในพระองค์ ในวันนี้ก็ข้อพระธรรมนำชีวิตนะครับในทางแห่งชีวิตในทางที่เราเดินกับพระเจ้าก็จะปรากฏอยู่ในพระธรรมแมทธิวบทที่ห้า ข้อความปรากฏอยู่ในข้อที่เจ็ดนะครับบอกว่าความสุขมีแก่ผู้ที่เมตตากรุณา เพราะเขาจะได้รับความเมตตากรุณาตอบแทนนะครับ พระเยซูสอนนะครับ สำหรับผู้ที่เดินอยู่ในทาง ของพระองค์ผู้ที่เดินกับพระองค์นั้นก็จะเป็นผู้ที่มีเมตตาจิต และมีความกรุณา ต่อคนทั้งหลาย ผู้ที่เดินกับพระองค์ก็จะได้สัมผัสนะครับหรือคนที่ได้เรียนพระคัมภีร์เราก็จะได้พบว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงความเมตตาความกรุณาต่อบรรดาคนทั้งหลาย และเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในความเมตตากรุณานี้ได้สำแดงออกนะครับในรูปของความอดทนในรูปของความอดกลั้นในรูปของความปรารถนาที่จะช่วยเหลือคนทั้งหลาย พระเจ้าได้แสดงความเมตตากรุณาเนี่ยในหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่ามีอันหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่อยู่ในพระเจ้า คือว่าพระองค์แสดงความเมตตากรุณาต่อผู้ที่ได้กระทำผิดต่อพระองค์ คริสเตียนรู้ดีนะครับว่ามนุษย์ทุกคนนั้น ได้ทำบาป มนุษย์เราทุกคนนั้นมีความอ่อนแอ และก็เราก็ไม่ได้ปฏิบัติอยู่ในทางของพระองค์ อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้าพระเจ้าจะได้พิจารณาตามหลักของความยุติธรรมด้านเดียวแล้วแล้วก็ คงจะไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะรอดได้ จะไม่มีใครสักคนหนึ่งสามารถที่จะปรากฏตัวต่อพระพักตร์ของพระเจ้าได้ ความดีของเราไม่ดีพอ ความรักของเราก็เป็นความรักที่ไม่มีความรักที่มีมาตรฐานพอ ความสัตย์ซื่อของเราที่มีต่อพระเจ้า ก็ไม่มีพอ เราทำในสิ่งที่เราปฏิบัติถึงแม้ว่าเราตั้งใจที่สุดของเรา สุดแรงสุดใจของเรา แต่ถึงกระนั้นในความจำกัดของเราเนี่ย เราไม่สามารถ ที่จะทำให้ความบริสุทธิ์นั้นเต็มที่เต็มอัตราศึกได้ เราจึงเข้ามาหาพระเจ้าและบอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าเมตตา แท้ที่จริงแล้วเราได้ขอความเมตตาตั้งแต่วันแรกก่อนที่เรามาเป็นคริสเตียน ในวันนั้นเมื่อเราพบว่าเราเป็นคนบาปที่ช่วยตนเองไม่ได้ เป็นผู้ที่ไม่คู่ควรต่อการที่จะเข้า มาสู่พระบัลลังก์ของพระเจ้าได้ พระเจ้าได้สำแดงความเมตตากรุณา ด้วยการที่ให้พระบุตรของพระองค์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อบาปของเรา และพระองค์ยกโทษบาปทั้งสิ้นของเราทั้งหลาย หลังจากที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเราก็ยังมีความอ่อนแออยู่นั่นเอง ถึงแม้ว่าเราเราพยายามดีที่สุดแล้วเราก็ยังมีความอ่อนแอเราจึงเข้ามาหาพระเจ้าแต่ละวันแต่ละครั้งขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ยกโทษให้แก่เรา และเป็นพระกรุณาของพระเจ้าที่พระเจ้ายกโทษให้แก่เราเสมอเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์ด้วยใจถ่อมและด้วยความจริงใจ พระเยซูคริสต์จึงสอนพวกเราบอกว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่เมตตากรุณา ถ้าพระเจ้าได้เมตตากรุณาแก่เรายกโทษความผิดแก่เราอย่างมากมายซึ่งซึ่งเราเหมือนกับเป็นหนี้อย่างมากมายพระเจ้ายังยกโทษให้แก่เรา ดังนั้นพระองค์ก็สอนบอกว่าถ้าเราจะเดินอยู่ในทางของพระองค์เราจะต้องมีใจที่จะยกโทษให้แก่คนอื่น มีหลายคน ไม่มีใจยกโทษ ผูกพยาบาทคาดพยาเวร ตามล้างตามผลาญ แต่เราลืมไปว่าพระเจ้าได้เมตตาต่อเราพระเจ้าได้ยกโทษให้แก่เราพระองค์ดีต่อเราแต่ว่าเรากลับมีใจแข็งกระด้างเราจะเอาเป็นเอาตายกับคนที่ทำผิดต่อเราเราขมขื่นเราต่อต้านเรา เราทำทุกอย่างที่ ไม่ดีต่อเขา พี่น้องครับถ้าเราอยากจะได้พบความเมตตาอยากจะรับความเมตตาจากพระเจ้าเรียนรู้จักที่จะยกโทษให้แก่ผู้ที่กระทำผิดต่อเรา และเมื่อเราได้ยกโทษต่อผู้ที่กระทำผิดต่อเราเราอภัยให้แก่เขา เพราะเห็นแก่ความเมตตาของพระเจ้าพระเจ้าก็จะเมตตาแก่เราเหมือนกันเอาละครับในวันนี้ก็เป็น บทเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยากจะฝากไว้ให้กับพี่น้องเดินในทางนี้สิครับเดินในทางของการยกโทษและการอภัยซึ่งกันและกันและเราก็จะรับความเมตตาจากพระองค์เช่นเดียวกันเอาละครับท่านมีสิ่งใดปรารถนาที่อยากจะให้เราช่วยทางฝ่ายวิญญาณ ติดต่อ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับและตามเบอร์โทรศัพท์ เรายินดีที่จะเป็นเพื่อน และก็ช่วยเหลือสุดกำลังที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอพระเจ้าอวยพรให้ท่านมีความสุขมีความสำเร็จทั้งตัวของท่านและครอบครัวของท่านด้วยครับ